Price Action Mastery EP 5 Finale The Complete Strategy พิมพ์เขียวการเทรดจาก A ถึง Z สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ EP สุดท้ายของซีรีส์ PIP Talk Trader Price Action Mastery เราเดินทางกันมาถึงบทสรุปแล้วครับ ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ที่จะอ่านตลาด เราอ่านคำศัพท์ผ่านแท่งเทียน EP 1 เราอ่านประโยคผ่าน chart pattern EP 2 เราอ่านบริบทหรือทิศทางหลักผ่าน Market Structure EP 3 และเราหาตำแหน่งที่ดีที่สุดผ่าน SR และ Supply Demand EP 4 ครับ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือไกปืน หรือ The Trigger และนำทุกอย่างมารวมกันเป็นพิมพ์เขียวกลยุทธ์การเทรดที่สมบูรณ์แบบครับ นี่คือกระบวนการคิดทั้งหมดตั้งแต่ A ถึง Z ที่คุณต้องใช้ในการเทรดแต่ละครั้งครับ Part 1 The Trigger อะไรคือสัญญาณ Go สุดท้าย เรารู้แล้วครับว่าควรเทรดทางไหน เรารู้ว่าควรรอที่ไหน คำถามสุดท้ายคือเราจะกดเทรดเมื่อไหร่ คำตอบคือ เราจะไม่เทรดทันทีที่ราคามาถึงโซน นั่นคือเอามีดไปรับกระสุน เราต้องรอสัญญาณยืนยันหรือ confirmation จาก price action ก่อนเสมอ ซึ่งก็คือสิ่งที่เราเรียนไปใน EP 1 นั่นเองครับ 2 ไกปืนที่ดีที่สุด 1. The rejection การปฏิเสธ สัญญาณ แท่งเทียน Pin Bar หรือ Hammer และ Shooting Star ที่มีไส้ยาวชี้ออกไปจากโซน เรื่องราวที่มันเล่า ราคาพยายามจะทะลุโซนของเรา เช่น แนวรับ แต่ถูกปฏิเสธอย่างรุนแรง และถูกดันกลับเข้ามา มันคือสัญญาณว่าโซนนี้เอาอยู่ 2. The Momentum Shift การเปลี่ยนขั้วอำนาจ สัญญาณ แท่งเทียน Engulfing Bar Bullish หรือ Bearish ที่ทรงพลัง เรื่องราวที่มันเล่า แรงตรงข้ามพยายามจะดันราคา เช่น แท่งแดงลงมาที่แนวรับ แต่ในแท่งต่อมา แรงซื้อกลับเข้ามากลืนกินแรงขายทั้งหมด มันคือสัญญาณว่าการควบคุมได้เปลี่ยนมือแล้ว Part 3 The Price Action Blueprint พิมพ์เขียว 3 ขั้นตอนสู่การเทรด และนี่คือพิมพ์เขียวหรือ checklist ที่คุณต้องถามตัวเองก่อนเทรดทุกครั้ง นี่คือการรวมความรู้ทั้ง 5 EP ไว้ในที่เดียวครับ Step 1 Context บริบทจาก EP 3 Market Structure คำถาม ฉันควรจะ Buy หรือ Sell? การปฏิบัติ เปิดกราฟ Time Frame ใหญ่ H4 หรือ Daily อ่านโครงสร้างตลาด ถ้าเป็น HH HL Bias คือ Buy Only มองหาโอกาสซื้อเท่านั้น ถ้าเป็น LH LL Bias คือ Sell Only มองหาโอกาสขายเท่านั้น Step 2 Location ตำแหน่งจาก EP 4 SR และ SD คำถาม ฉันจะรอเทรดที่ไหน การปฏิบัติใน Uptrend รอให้ราคาย่อตัวลงมาที่โซนได้ประโยชน์ ซึ่งได้แก่ แนวรับ แนวต้านเก่าที่เป็นแนวรับใหม่ Demand Zone ใน Downtrend ก็ทำตรงข้าม Step 3 Trigger ไกปืน จาก EP 1 Candlesticks คำถาม ฉันจะกดเทรดเมื่อไหร่ การปฏิบัติ รออย่างอดทนจนกว่าราคาจะเข้ามาในโซนที่เรารอ Step 2 และเกิดสัญญาณยืนยันที่ชัดเจน เช่น Pin Bar หรือ Engulfing Bar และ Step 4 ที่ขาดไม่ได้ Risk Management จาก Series Traders Edge วาง Stop Loss ให้ถูกต้อง เช่น ใต้ไส้ Pin Bar หรือใต้โซน Demand และตั้งเป้าหมาย Take Profit ที่คุ้มค่า RRR อย่างน้อย 1 ต่อ 2 Part 4 A to Z Walkthrough ตัวอย่างการเทรดจริงบนกราฟ โอเคครับ กราฟนี้เราจะเริ่มที่ Step 1 Context เห็นไหมครับว่าราคากำลังทำ lower highs และ lower lows ชัดเจน EP 3 ครับ โครงสร้างคือ downtrend ดังนั้น bias ของเราคือ sell only. Step 2 Location เราจะ sell ที่ไหน เราจะรอให้ราคากลับขึ้นมาทดสอบ นี่ไงครับ แนวรับเก่าที่เพิ่งทะลุลงไป ตอนนี้มันกลายเป็นแนวต้านใหม่ EP 4 นะครับ Flip Zone ที่แข็งแรง Step 3 Trigger เราจะรอให้ราคาวิ่งขึ้นมาที่โซนนี้ โอเค ราคามาถึงแล้ว และบูม เกิดแท่ง Candlestick นะครับ EP 1 Bearish Engulfing หรือแท่งแดงกลืนกินแท่งเขียว นี่คือไกปืนของเรา Step 3 Risk เราจะเข้า sell ทันทีที่จบแท่ง Engulfing วาง Stop Loss เหนือโซน และตั้งเป้า Take Profit ที่ฐาน Low เดิม ได้ RRR 1 ต่อ 2.5 นี่คือเทรด A บวกครับ บทสรุปสุดท้ายของซีรีส์ Price Action Mastery และนี่คือทั้งหมดของซีรีส์ Price Action Mastery ครับ จากคำศัพท์สู่กลยุทธ์ที่สมบูรณ์ คุณจะเห็นว่า Price Action ไม่ใช่การเดาสุ่ม แต่มันคือกระบวนการที่เป็นระบบ มันคือการอ่านบริบท คือ Structure การรอคอยที่ตำแหน่ง คือ Location และการเหนี่ยวไกเมื่อเห็นสัญญาณยืนยัน คือ Trigger การบ้านสุดท้ายของซีรีส์นี้คือ จงสร้างพิมพ์เขียว 3 ขั้นตอนนี้เป็น checklist ของคุณเอง และนำมันไป backtest อย่างที่เราเรียนในซีรีส์ Traders Edge พิสูจน์มันด้วยตัวคุณเองจนเกิดเป็นความเชื่อมั่น เมื่อนั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพา indicator หรือใครอีกต่อไป ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์นี้มาจนจบครับ และจำไว้ว่าจงเทรดในสิ่งที่คุณเห็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด สวัสดีครับ